ก่อนที่ฉันจะรู้ว่ากำลังแสวงหาอะไร บางสิ่งก็ได้เริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้แล้วอย่างเงียบงัน ฉันเกิดมาทำไม คำถามนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วครู่ แต่มันเหมือนเสียงสะท้อนที่ดังก้องอยู่ภายในใจฉันมายาวนาน จนกลายเป็นความโหยหาที่ไม่เคยรู้ตัวว่ามันมีอยู่แล้วในใจ ที่อยากได้ยินคำตอบจากใครบางคนที่อยู่เหนือความเข้าใจมนุษย์ เช้าวันสบายๆวันหนึ่ง ฉันนั่งสมาธิเหมือนเคย โดยหวังว่าใจจะสงบและอาจได้รับคำตอบที่รอคอย แต่วันนั้นกลับไม่เหมือนเดิม ใจฉันกระวนกระวาย ไม่อาจนิ่งได้เลย ฉันรู้สึกเหมือนมีบางอย่างผลักดันอยู่ภายใน เหมือนอยากนั่งให้นิ่ง เพียงเพื่อให้ได้รับเสียงตอบกลับจากใครคนนั้น เมื่อทนไม่ไหว ฉันลืมตาขึ้น นั่งเหม่อลอย และในห้วงเวลานั้นเอง เสียงบางอย่างที่เล็กมาก ลึกมาก ดังขึ้นในใจฉัน มันไม่ใช่เสียงของความคิด ไม่ใช่เสียงจากหัว แต่มาจากข้างในลึกๆของจิตวิญญาณ ไปโบสถ์ เสียงนั้นกล่าวเพียงสั้นๆ ฉันแปลกใจ เพราะมันไม่ใช่ความคิดที่เคยอยู่ในหัวฉันมาก่อน มันใหม่ และแปลกประหลาด ฉันหยิบมือถือขึ้นมา ค้นหาโบสถ์ใกล้บ้าน โดยที่ไม่เข้าใจว่ากำลังทำอะไรอยู่ รุ่งเช้าของวันถัดมา ฉันเดินเข้าไปในโบสถ์นั้นด้วยความรู้สึกไม่คุ้นเคย มันไม่ใช่ที่ที่ฉันเคยไป ฉันไม่ได้รู้สึกถึงอะไรพิเศษเลย และได้รับหนังสือเล่มหนึ่งกลับมาด้วย โดยที่ฉันไม่ได้ใส่ใจมากนัก ฉันลองไป 2-3 ครั้ง และก็ไม่กลับไปอีกเลย แต่แล้วการทำงานก็พาฉันเดินไปยังสถานที่ที่หนึ่ง ฉันพักที่นั่น และที่พักก็อยู่ติดกันกับโบสถ์อีกแห่งหนึ่ง ฉันเริ่มเข้าโบสถ์อีกครั้ง วันหนึ่งมีการจัดงานฟื้นฟูจิตวิญญาณขึ้น ฉันไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกัน แต่ด้วยความอยากรู้ อยากลอง อยากเห็น มันผลักดันให้ฉันเข้าไป ที่นี่มีการบรรยาย เป็นเหมือนคำเทศนา ฉันไม่ได้ตั้งใจฟังมากนัก แต่ตอนท้ายเมื่อเขาเชิญให้ผู้ที่อยากรับการอธิษฐานเดินเข้าไปข้างหน้า ใจฉันเหมือนถูกดึงให้ลุกขึ้นโดยไม่รู้ตัว เมื่อมีคนวางมืออธิษฐานให้ฉัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ฉันหลับตาลงอย่างไม่ทันตั้งตัว เป็นเหมือนกระแสไฟฟ้าบางอย่างวิ่งไปทั่วร่าง โดยเฉพาะที่ข้อต่อต่างๆ มันเหมือนถูกกระทุ้งแรงจนหัวเข่าต้องพับลง และในที่สุดฉันก็ล้มลงกับพื้น ทันใดนั้น ความเย็นเยือกเริ่มไหลไปทั่วร่าง เหมือนจุดเริ่มต้นมีน้ำที่เย็นซึมลึกเข้าไปข้างในวิญญาณ และกระจายไปทั่วอย่างรวดเร็ว แล้วค่อยๆช้าลงช้าลง ก่อนจะตามมาด้วยความอบอุ่นที่โอบล้อมฉันไว้ มันเหมือนผ้าห่มที่นุ่มที่สุดในโลก ได้ห่อหุ้มคลุมฉันไว้ด้วยความรักบางอย่าง ที่ฉันไม่เคยรู้จักมาก่อน สัมผัสนี้มันช่างพิเศษเหนือคำบรรยาย ฉันร้องไห้ออกมาอย่างไม่รู้ตัว น้ำตาไหลไม่หยุด และในน้ำตานั้นมีความสงบอย่างลึกซึ้ง หรือนี่คือสันติสุขที่ไม่เคยได้รับจากที่ใดมาก่อนในชีวิต ที่ผ่านมาเหมือนกับว่าฉันพยายามมาก มากเหลือเกินที่จะหาสิ่งนี้ด้วยความพยายามของตัวเอง แต่ไม่มีอะไรตอบสนองฉันได้เลย จนกระทั่งเสียงลึกลับนั้นเรียกฉัน เรียกฉันเข้าสู่ห้องที่ซ่อนอยู่ข้างใน ห้องที่ซ่อนอยู่เบื้องในลึกๆ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของบางสิ่ง บางสิ่งที่ฉันไม่อาจอธิบายได้ แต่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนฉันไปตลอดกาล